ถ้าอยู่บ้านคนเดียว แล้วเจ้าของต้องการที่จะหยอดตาหรือว่าล้างตาของน้องหมา ต้องทำยังไงมาดูกันค่ะ กรณีที่น้องหมานะคะมีขี้ตาเยอะนะนะคะ ก็ถ้าบางตัวที่แบบมีเป็นคราบเลยนะคะ ก็หมอก็จะไม่ได้แนะนำในการที่เราจะใช้นิ้วหรือว่าเล็บนะคะ ในการที่จะไปแคะออกนะคะ แต่จะแนะนำเป็นการใช้เป็นน้ำยาล้างตานะคะ หรือว่าเป็นน้ำเกลือนะคะ ชุบลงบนสำลีให้ชุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเช็ดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเป็นคราบขี้ตาแข็งๆนะคะ ก็ค้างสำลีไว้บริเวณที่ตัวหัวตานะคะ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆปาดออกนะคะ แบบนี้นะ เราไม่ต้องเช็ดเข้าไปที่บริเวณตาเขานะคะนะ เช็ดแค่รอบๆพอนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ วิธีการหยอดตานะคะ ถ้าหากว่าเราอยู่คนเดียวเนาะ เราก็เงยหน้าน้องขึ้นนะคะ แล้วก็เลิกเปลือกตาเขาขึ้นนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็หยอด แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆนะ เสร็จแล้ว เก่งมาก